นี่ก็ผมนะ DarkHeart ก็โอเคนะนะก็กลับมากับ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ปิดเพลงก่อนนะนะ โอเคนะผมก็สำหรับนี้ก็กลับมาโอมอีกแล้วนะนะ DarkHeart นั่นเองนะผมวันนี้ก็จะมา cast Roblox Blox fruit noob to pro เนี่ยผมนะซึ่งสำหรับส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ cast มานานมากเนี่ยผมนะเพราะว่า ก็ก็นานจริงกันแหละอาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะเออเผื่อๆสองอาทิตย์แล้วด้วยซ้ำไปนะครับนะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะ comeback นั่นเองนะผมสำหรับเอ่อ Blox fruit noob to pro นะนะก็แน่นอนครับเป้าหมายวันนี้นี่เดี๋ยวรับ quest ผิดนะนะเป้าหมายวันนี้นี่เราก็น่าจะเป็น หนึ่งพันเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันเก้าห้าไป ไม่หนึ่งพันหนึ่งร้อยไปเลยวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนะสักหนึ่งพันเก้าห้าไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยมันเยอะเกินนะนะ เออใช่นะนะคือนี่ผมบอกเลยนะนะว่าผมไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึงนะ มีบั๊กบั๊กหนึ่งเนี่ยนะที่ดังมากนะผมในตอนนี้ไม่ไม่ทำเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งโดน report นะนะ report หรืออะไรก็ช่างนะผมแต่ผมว่าผมทำเดี๋ยวมันแบนผมออกจากเกมแน่เลยว่ะคือถ้าใครจะรู้ว่าน่าจะรู้นะว่าบั๊กที่เอ่อผลพระอีกแน่นอนนะพระนี่มันเป็นแบบ โคตรอภิมหาบั๊กนะนะคือ ไม่ว่าผมจะไปในเกมไหนก็ตามนะนะไม่ใช่ในเกมไหนไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่อัปเดตนะพระแม่งก็จะมีแต่บั๊กโหดๆทั้งนั้นนะผมบั๊กที่ผมพูดก็คือบั๊กตีไกลนั่นเองนะนะก็คือถ้าเกิดอ่ะผมทำให้ดูว่าหนึ่งแล้วนะมันไม่น่าโดนแบนหรอกนะผมก็อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็กดอย่างงี้นะผมมันก็จะกลายเป็นเอ่อ <laughs> คาราเต้เงินที่ระยะโคตรไกลนะนะเนี่ยนะผมคือเรียกได้ว่าแฮกเกอร์เรียกพี่นะนะดู เนี่ยดูผมตีแล้วคุณผู้ชมคือมันไล่ตีอย่างนี้เลยคือโคตรขี้โกงนะมาเรียกได้ว่าใครที่มีผลพาก็สามารถไปใช้กันได้นะมาผมขี้โกงนะผมแต่ว่าผมจะไม่ใช้เยอะมากวันนี้นะเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมันโดนแบนนะนะถึงแม้ว่าอ่าแฮกเกอร์ที่เป็นแฮกเกอร์จริงๆเขายังเพ่นพ่านเซิร์ฟแล้วก็ไม่โดนแบนก็ตามนะแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมนะก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ เนี่ยนะผมเอาจริงคือมันเป็นบั๊กที่ขี้โกงมากนะไอ้บั๊กเอ่อตัวเล็กแต่ว่าตีระยะเท่าผลพาไกลเนี่ยแม่งแบบ โคตรเลยเนี่ยนะโคตรขี้โกงนะผมบอกเลยนะมาพูดตามตรงเนาะก็เออนั่นแหละนะมา ก็โอเคนะผมผมไม่พูดมากแล้วกันนะนั่นไหนๆก็เราก็เปิดคลิปทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ทุกท่านก็คงขี้เกียจจะมาฟังผมนั่งบ่นแล้วนะแล้วก็โอเคเหมือนเดิมครับฟ้าโฟกันเลยนะครับผมนะ ไม่ได้อ่านดูโปนานนะนะ ผมไม่น่าฟ้าโฟดเลยว่ะ โอ้ปวดขมับแต่แบบ ผมไม่ได้อ่าน Noob to Pro นานเว้ยคุณผู้ชมผมไม่ได้อ่านประมาณสองสัปดาห์แล้วผมลืมเว้ยว่า อี พี ล่าสุดเราจะทำอะไรกัน อี พี ล่าสุดเรา เราจะไปเปลี่ยน fighting style แล้วผมจะอัด fast forward ทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆมาก็แปลว่าเป็น fast forward ที่น่าจะสั้นที่สุดแล้ว <laughs> นะตั้งแต่เคยมีมานะมาเพราะว่า fast forward เนี่ยโอ้โหที่ผมอัดไปรวมๆนี่ก็แค่ประมาณประมาณนาทีเดียวเองนะเออเร็วมากๆนะมา ไป เพราะว่าเราไปเอา fighting style ใหม่กันเลยนะมาซึ่ง ไม่ต้องสงสัยมารู้ๆกันอยู่เนาะมันคืออะไรนะนะก็คือกรงเล็บมังกรนั่นเองเนี่ยผมนะเพราะว่าเนี่ยเนี่ยผม Water Kung Fu หรือคาราเต้มนุษย์เงือกของเราก็สามร้อยเรียบร้อยเนี่ยผมนะต่อไปก็ต้องเป็นกรงเล็บมังกรเนี่ยผมพอกรงเล็บมังกรสามร้อยเราก็จะ รู้กันนะนะเราก็จะได้เปลี่ยนไปใช้เป็น superhuman แล้วนั่นเองเนี่ยผมว่าซึ่งถือว่าตื่นเต้นมากนะผมสำหรับในส่วนของ superhuman เนาะซึ่งถามว่าฟาร์มเงินทันไหมทันแน่นอนนะมาตอนนี้อยู่ที่สองล้านสองเนาะก็ถ้าเกิดผมแบบไม่ได้ใช้เอ่อ ใช้ใช้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ <laughs> ก็ทันแน่นอนเนี่ยผม ซึ่งก็ จากการคาดการณ์ผมก็คงคิดว่าไม่น่าได้ใช้เงินอะไรหรอกนั่นนะเออผมผมผมก็คงจะไม่รู้หรอกเหมือนกันนะว่าใช้ไปทำอะไรนะผมว่าแล้วก็นี่นะผมหลังจากที่เป็น มิงแบบรวดเร็วแล้วนะผมเราผมก็สามารถแบบ เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเยอะเลยนะผมนะซึ่งก็โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราไปซื้อกรงเล็บมังกรเลยดีกว่าเนาะ ก็ ใครไม่รู้วิธีการทำกรงเล็บมังกรเนี่ยผมนะหรือใครที่ไม่รู้วิธีการเอากรงเล็บมังกรเนี่ยผมก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอผมได้นะผมเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมคิดไปคิดมา ผมเอาได้ใช่ไหม กรงเล็บมังกรเนี่ยคือผมเวลถึงยังวะคือในวิกิมันไม่มีบอกนะว่าต้องเวลเท่าไหร่ก่อนนะผมถึงจะเอากรงเล็บมังกรได้นะแต่แบบ ได้หรือเปล่า โอเคได้เนี่ยผมได้อยู่นะมะเรียบร้อยเนี่ยผมโอ้โหเสียวแย่เลยนะมะคือ เอฟ ซี หลายๆคนในช่องผมนะนะชอบมาบอกผมกันว่าพี่พี่พี่กรงเล็บมังกรทำไมมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้ผมไม่รู้เว้ยคุณผู้ชมผมไม่รู้จริงๆนะนะเพราะอะไรเพราะว่าวิกิมันก็ไม่บอกเหมือนกันว่าทำไมถึงทำไม่ได้แล้วมาตรงนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมนะก็ มึนกันไปตามๆกันนะผมเพราะว่าในวิกิ Blox Fruits เนี่ยมันบอกแค่ว่าแค่มี fragment พันห้านะผมเข้าโลกสองได้ก็คือซื้อได้เลยเนี่ยนะมันไม่มีบอกเงื่อนเงื่อนไขนอกจากนั้นเลยเนี่ยครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิด ยังไงก็ใครทำไม่ได้ก็ต้องงมกันเอาเองแล้วกันนะนะ เพราะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมนะก็นั่นแหละนะผมจำไม่ว่าผมเวลหนึ่งพันแปดสิบแปดเนี่ยก็ซื้อได้แล้วนะฉะนั้นผมก็คงคิดว่าเงื่อนไขมันคงไม่น่ายากมากมั้ง <laughs> มั้งนะ เออเนี่ยครับผม โอเคมานะมา แล้วมังกรนี่บอกตามตรงนะมาว่าก็น่าจะโอ้ย ยัดผมรัวๆเลยวะ ไอ้พวกบอทพวกนี้นี่ เออนั่นนะ มาผมเราก็จะรอมันเกิดนะมะ จริงๆนี่คือตอนนี้คือมีดีเราต่อยแรงมากแบบต่อยโคตรแรงเลยดูผมต่อยบอดเดี๋ยวคุณผู้ชมคือผมแบบต่อยหมัดสองหมัดแม่งตายแล้วนะเออแล้วแบบ หนึ่งหมัดสองหมัดแม่งก็ตายแล้วเนี่ยผมนะฉะนั้นก็นั่นแหละนะผมอาจจะเปลี่ยนไปอัพเป็นผลไม้ปีศาจบ้างนะผมนะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปอัพเป็นในส่วนของอ่าอะไรนะ defense บ้างเนี่ยผมนะก็เป็นไปได้นะผมก็ดูดีไม่นะแพ้กันเลยเนี่ยผมนะแล้วก็เรื่องคีย์บอร์ดเนี่ยนะผมมันจะมีเรื่องหลายๆคนนะมันไม่ก็ไม่มีคนบ่นหรอกนะผมแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ผมรู้ดีนั่นนะก็คือปัญหาเกี่ยวกับคีย์บอร์ดนะผมที่เวลาผมกดปุ่มนู่นนี่นั่นมันจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กใช่ไหมต้องบอกไว้เลยนะว่าผมนั้นมันไม่ได้มี setup เยอะนะผมไม่ได้มีโต๊ะ gaming ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นนะผมนะฉะนั้นก็ คีย์บอร์ดที่ผมใช้มันจะเป็นคีย์บอร์ดที่มันให้มากับในส่วนของโน้ตบุ๊กเลยเนี่ยผมนะเพื่อว่า ง่ายๆเนาะเออผมก็คืออัดเสร็จปุ๊บก็จบเลยนะผมไม่ต้องมานั่ง setup อะไรนะนะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ขออภัยนะนะเดี๋ยวรอผมแบบเออ ช่องมันเจริญเติบโตไปมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมรับ quest เนี่ยนะก็รอช่องมันเจริญเติบโตมากกว่านี้ก่อนนะแม่ก็แล้วค่อยว่ากันนะโอ้ผมจะเอายังไงนะอาจจะมีไปซื้อคีย์บอร์ดมานะผมนะหรืออาจจะมีอ๋อเดี๋ยวติดต้นมะพร้าวปะโท <laughs> อาจจะมีไปซื้อไมค์เนี่ยมาก็ซื้อคีย์บอร์ดซื้อหูฟังอะไรเหมือนกับยูทูบเบอร์ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันนะมาเสร็จแล้วก็ อัดนะครับผมนะแล้วก็อัดซะนะผม อัดวิดีโออย่างนั้นมันก็จะไม่มีเสียงคีย์บอร์ดแล้วนะผมนะหรือถ้ามีก็เบาลงเยอะนั่นเองนะผมนะซึ่งก็น่าเป็นผลดีนะผมนะแต่ถ้าเกิดใครรำคาญมากๆจริงก็บอกกันได้นะผมอาจจะไปหาวิธีนะผมนะซึ่งก็ไม่น่ามีวิธีที่มัน <laughs> จะลดเสียงคีย์บอร์ดได้หรอกนะนะก็เอาเป็นว่าขออภัยนะผมถ้าเกิดมันรำคาญเนาะก็ เพราะว่ามาเดี๋ยวรับ quest นี้เสร็จก็อีก quest หนึ่งก็เรียบร้อยเลยแล้วกันเนาะก็จะเรียกว่าเป้าหมายพันเก้าสิบห้าแล้วก็ทำไม่สำเร็จนะผมเพราะลืมไปนะว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมจะไปซื้อกรงเล็บมังกรนี่หว่านั่นนะซึ่งก็นั่นแหละนะผม มานะมา เออจะว่าไปกรงเล็บมังกรนี่ skill มันเปลี่ยนนะผมอยากรู้เป็นยังไงวะ แต่อืมไหนลองดูดิเดี๋ยวแป๊บนึงนะนะเดี๋ยวอีกแค่สี่ mastery นะมันก็จะได้ดู skill แรกมันแล้วผมยังไม่ได้เช็คเลยนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะมาว่า skill ที่เป็นเปลี่ยนมามันเป็นประมาณไหนนะเออนะมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพวกนี้นี่เข้าระยะทุบทีเดียวนี่ผมอาจจะมองได้นะมัน <laughs> เข้าไปไม่น่าโดนแน่นอนนะมันจากสภาพเนาะ โอเคมา เดี๋ยวไหนๆก็ไหนเราลองวัดใจใช้ bug พระสักรอบหนึ่งนะนะมันจะได้ใช้ skill ไอ้กรงเล็บมังกรได้โดนง่ายขึ้นด้วยเนาะก็โอเคมานะผม <laughs> จะโดนแบนไม่โดนหรอกเอ้ย ไอ้พวกแฮกเกอร์มันยังเกลื่อนเซิร์ฟได้อยู่เลยมาอย่างงี้โดนแบนได้ไงมานั่นนะ โป โคตรขี้โกงนั่นนะ ไม่ขี้โกงขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเนี่ยคือมันทำอย่างนี้เลยเว้ยเนี่ยอ่ะผมตีอยู่นะผมยังตีมันโดนเลยนะ คือแบบขี้โกงมากนะบอกตามตรงนะผม จึบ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 อืมง้อกิวเท่ขึ้นนะมะ เท่ขึ้นเอาเรื่องนะผมอ๋อแล้วมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะเออนะผมทำไปเล่นไปนะมะ ใช้ได้ใช้ได้ อืมนะผมไม่โดนนะมะ โอเคนะผมมาอีกสามตัวนะมารอมอนเกิดอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็นั่นแหละนะมะก็สำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะมะถือว่า อี พี นี้เรามาซื้อกรงเล็บมังกรกันนั่นเองนั่นมาใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ได้เองนะผมไม่เป็นไรเนาะก็ เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับนี้ขอตัวไปก่อนเนี่ยผมนะ ผมไม่น่าเปิด <laughs> ไม่น่ากล่าวปิดคลิปเร็วไปเลยว่ะพอมากล่าวปิดคลิปไวไปอย่างนี้แล้วคลิปมันยังไม่จบแล้วจะให้ผมพูดได้ยังไงล่ะบัดโทไม่น่าเลยนะมะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยอุ้ยแม่งเท่ขึ้นว่ะเท่ขึ้นเท่ขึ้นนะมะ ใช้ได้ใช้ได้นะผมเฮ้ยหยุดตีดิ <laughs> ตีรัวๆนะพวกเองมาได้ฟรีผมทีเดียวนี่มันเรียกว่าหัวกันรัวๆเลยนะมันก็โอเคสำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ไปแล้วนะมาเจอใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดี ครับ